คลิปนี้เรามาดูนาฬิกาในสไตล์ Sun and Moon ในคู่สีที่ไม่ค่อยคุ้นตากันบ้างนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงนาฬิกาที่แบบมันเป็นฟังก์ชันแนว Sun and Moon หรือว่าเห็นพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นหน้าปัดขาวหรือไม่ก็ดำไปเลยนะครับ ซึ่งหลักๆผมเนี่ยเชื่อว่าคนจะติดตาตัวหน้าปัดขาวกันซะมากกว่านะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่แบบออกไปโทนแดงๆอมชมพูนิดนึง ซึ่งก็ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง Orient ก็มีการเปิดตัวมาล่าสุดเลย วันนี้มาลง detail กันว่าเรือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกมาดูสีหน้าปัดกันชัดๆก่อนนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจริงๆสีเนี่ยมันค่อนข้างจะบอกยากมากนะว่าเป็นสีอะไรนะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากในรูปอ่ะก็อาจจะคิดว่ามันก็เป็นสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยมันจะแบบออกแบบไปทางชมพูซะมากกว่านะ คือผมว่ามันเรียกว่าชมพูเข้มก็ได้นะครับ แล้วก็มีความตัดกับเข็มสีทองด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเฉดที่ดูไปดูมาแอบดูดีเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะดูแปลกตาไม่ค่อยเหมือนกับนาฬิกา Sun and Moon ทั่วไป แต่ว่าก็ทำให้แบบมันดูสนุกขึ้น มันดูใส่ใช้งานได้แบบเพลินๆมากขึ้นนะ มีคู่สีให้มันดูแปลกใหม่มากขึ้นด้วย ไม่ได้ดูน่าเบื่อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ แล้วก็ในสไตล์ Sun and Moon เนี่ยก็จะมีหน้าปัด 2 วงแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเข็มที่เอาไว้ชี้วันที่ ซึ่งก็เป็นการชี้ที่ดูง่ายดีนะครับ เพราะว่าตัวอักษรมันก็ชัดเจนดีนะว่าวันไหนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ชี้กันแบบนี้เลยนะ แล้วก็ช่องวันที่ที่เป็นตัวเลขเนี่ยอยู่ด้านขวา ส่วนด้านล่างอย่างที่บอกไปว่าเป็น Sun and Moon นะครับ ซึ่ง Sun and Moon เนี่ยต้องย้ำกันอีกทีนึงว่ามันไม่เหมือน Moon Phase นะ Moon Phase เนี่ยจะเป็นการบอกว่าตอนนี้พระจันทร์น่ะมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า Sun and Moon เนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นช่องที่เอาไว้บอกว่าตอนนี้กลางวันกลางคืน ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนก็จะคิดว่าไม่เห็นจะต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลางวันกลางคืนเราก็ดูได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าคือสมัยก่อนน่ะมันก็อาจจะมีการใช้งานฟังก์ชันนี้อยู่บ้าง เช่นเราไปในที่ที่แบบมันไม่รู้เดือนรู้ตะวันเลย เช่นแบบพวกเข้าไปในถ้ำหรือว่าทำภารกิจบางอย่างที่ไม่เจอแสงแดดเลยอะไรแบบนี้มันก็จะบอกได้ แต่ว่าปัจจุบันน่ะแน่นอนว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้แบบเหมือนดูสวยๆมากกว่านะครับว่ามันแบบมีพระจันทร์มีดวงอาทิตย์ดูมีความแบบประกายประกายแบบนี้ ซึ่งหน้าตาดวงอาทิตย์เนี่ยดูเท่มากด้วยนะ คือแบบเป็นดวงอาทิตย์ที่มีหน้าคนอ่ะแล้วก็จะเป็นสีทองเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ดูสวยงามมาก เรียกว่าก็เป็นฟีเจอร์เพื่อความสวยงามเป็นหลักแล้วนะครับ คงไม่ได้เน้นดูจริงจังอะไรมากขนาดนั้นนะ เวลาเข้าสู่ตอนกลางคืนก็สวยเลยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยก็ทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ดึงเม็ดมะยมมาจนสุดเนี่ยพอเราหมุนเวลาไปเรื่อยๆนะ ตัวพระอาทิตย์มันก็จะวิ่งตามแบบนี้เลยนะครับเนี่ยลองดูนะเดี๋ยวผมลองไปตอนกลางคืนดีกว่าจะได้เห็นพระจันทร์บ้างนะครับ พอเป็นตอนกลางคืนปั๊บเนี่ยท้องฟ้าก็จะเริ่มมีดาวละ เป็นดาวประกายแบบนี้นะ แล้วก็มีพระจันทร์กลมๆโผล่มาละ แล้วก็มีเป็นรูปหน้าคนเหมือนกันด้วยนะ เท่มากนะครับ อันนี้ก็การใช้งานประมาณแบบนี้ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่อง automatic ด้วยนะครับเม็ดมะยมก็ไม่ได้เป็น screw down crown อะไรนะ ดึงมาตั้งค่าได้ง่าย ๆ เลย ตัวหน้าปัดรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ หน้าปัดมีความ sunburst เบาๆด้วยนะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆจะพอเห็นริ้วอยู่บ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่ได้ชัดมาก แล้วก็กระจกเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยังตัดแสงได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าทรงเนี่ยมีความแบบยกขึ้นมาเยอะนะ แล้วก็มีความโดมมากๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนเยอะเลยอะคือแบบอย่างเงี้ยเห็นมือเห็นนิ้ว คือสะท้อนมากไปนิดนึง คือคนที่แบบต้องการความเคลียร์มากๆอ่ะเห็นแล้วอาจจะหงุดหงิดอยู่บ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากแล้วก็คุ้นเคยกับนาฬิกาแนววินเทจที่มันสะท้อนเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตัวเคสก็มาในทรงที่เป็นสไตล์Bambino เลย ก็คือตัวเรือนกลมๆ แล้วก็ขา lug เล็กๆ ยื่นออกมา ก็จะได้ความคลาสสิกได้ความแบบเหมือนเป็นนาฬิกาพกในสมัยก่อนนะครับ ก็ดูใช้งานได้ง่ายดี แล้วก็เป็นทรงที่แบบผมว่าก็ใส่ง่ายดีนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ก็ดูมีความไปด้วยกันได้กับทุกสถานการณ์ จะไปเที่ยวไปเรียนไปทำงานอะไรแบบนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเข้ากับทุกลุคได้สบายมากนะครับ ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 41.5 มิลนะ ก็ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนความหนาเนี่ย 14.3 มิล คือมันดูเหมือนหนามากนะ แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นหนาที่กระจกนะเพื่อนๆ ใส่ใช้งานจริงไม่รู้สึกว่ามันแย่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าแน่นอนคนที่ใส่กับพวกเสื้อเชิ้ตเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าแขนเสื้อเชิ้ตยากมากๆ ส่วนด้านหลังก็ระบุชัดเจนนะครับ Made in Thailand แล้ว รุ่นนี้ก็ผลิตในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สเปคการกันน้ำ 3 บาร์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ระบุตัวเลขมา แล้วก็ตัวเรือน stainless steel มีโลโก้ Epson อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้ก็ดูโอเคนะ clean ดีสีเงินเงินส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ประมาณ 73 กรัมปลายๆนะครับ ส่วนตัวสายเป็นสายหนังวัวนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหนังวัวแบบนิ่มๆนะครับ เป็นหนังกลับแบบนี้เลยนะ แล้วก็ lug size เนี่ย 21 มิล มี Quick Release มาให้ แล้วก็ลายปั๊มมาเป็นลายจระเข้แล้วก็เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆ ซึ่งก็เข้ากับนาฬิกามากนะ แต่ว่าสายเนี่ยแข็งๆนิดนึงนะครับเรือนนี้ผมยังไม่ได้ใส่บ่อยมากนะครับ ก็จะมีความแบบตึงๆนิดนึงอ่ะ คือต้องอาศัยการดัดทรงตัวสายประมาณสักวัน 2 วันก็จะเริ่มใส่ใช้งานได้โอเคขึ้นละนะครับ แต่ว่าวันแรกๆเนี่ยจะมาแบบตรงเปี้ยเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าคือตอนแรกกังวลเหมือนกันว่ามันจะแบบใส่สบายไหม แต่ว่าด้านหลังอ่ะพอ texture มันนิ่มมากอ่ะมันสบายมากอ่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สายความตึงแบบเนี้ยมันจะเป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ มาขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่า ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเนี่ยใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเล็กกว่า 5.75 อันนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะต้องมีเจาะเพิ่มสักรู2รูอะไรประมาณนี้นะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็เป็นสีที่ผมว่ามันใส่ง่ายกว่าที่คิดนะ ทีแรกคู่สีมาแบบนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะลองใช้หรือว่าอาจจะเป็นสีที่ทุกคนมองข้ามนะครับ แต่ว่าพอมาจับตัวจริงปั๊บเนี่ยมันเป็นชมพูตุ่นๆที่แบบมันดูแบบอย่างเงี้ยมีความเข้มๆอ่ะแล้วก็มันแปลกมากเลยมันไม่ค่อยได้เจอสีแบบนี้เท่าไหร่เลยจริงๆนะครับ คือผมอ่ะยังไงก็ติดภาพ Sun and Moon ที่เป็นหน้าขาวนะ พอเป็นหน้าชมพูก็โอเคนะครับทำให้มันดูสนุกมากขึ้น แล้วก็ผมว่าเวลาเอาไปใส่กับชุดที่แบบมันมีสีเป็นครีมๆหน่อยหรือว่าแต่งตัวมีสีสันหน่อยอ่ะนาฬิกาพวกเนี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมว่าไอ้เข็มสีทองอ่ะช่วยนาฬิกาได้เยอะมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบมันเป็นเข็มสีเงินนะครับ ผมว่ามันจะดูจืดไปเลย แต่ว่าสีทองของตัวเข็มอ่ะมันเข้ากับสีชมพูเข้มๆแบบตุ่นๆแบบเนี้ย ของหน้าปัดได้ดีมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option สำหรับคนที่เบื่อสีเดิมๆของตระกูล Sun and Moon นะครับ ลองไปเลือกซื้อเรือนนี้กันได้นะ ราคาก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับ ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะ อันนี้คือราคาหลังจากแบบได้รับส่วนลดแล้วนะครับ ก็สามารถซื้อได้แล้วที่พวก Shopee หรือว่าตามร้าน Orient ทั่วประเทศก็ได้นะครับ เริ่มมีขายมาพักหนึ่งละ จริงๆมีอีกสีอื่นอีกหลายๆสีเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ